สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ถ้าเราอยากจะอวยพรคำนี้เป็นภาษาจีนนะคะ เราพูดได้สองแบบค่ะ แบบแรกก็คือ 宋干节快乐宋干节快乐 หรือเราจะพูดว่า泼水节快乐泼水节快乐 คำว่า宋干节และ泼水节ต่างก็แปลว่าเทศกาลสงกรานต์ทั้งคู่นะคะคำว่าเจี๋ยแปลว่าวันสำคัญหรือว่าเทศกาล ส่วนส่งกรานต์ก็คือการเลียนเสียงคำว่าสงกรานต์ในภาษาไทยนั่นเอง และ泼水ก็คือเป็นการแปลความหมายค่ะ แปลว่าสาดน้ำนะคะ เป็นเทศกาลสาดน้ำค่ะ แล้วก็ตัว快乐ก็คือเป็นการคำว่า happy สุขสันต์เหมือนเราจะพูดว่า happy birthday นะคะ生日快乐หรือว่า祝你生日快乐นั่นเองค่ะ ถ้าชอบการเรียนภาษาจีนกลางง่ายๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Suppa Xinzhen ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย